สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Yurufuwa นั่นเองนะครับเกมนี้เล่นได้แค่บน PC นั่นเองนะครับเกมนี้มีขนาดไฟล์ที่ประมาณ 247 เมกนั่นเองนะครับเป็นพื้นที่ที่กลางๆไม่ถึงกิกนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ น้องสาวคนนี้นั่นเองนะครับไม่ใช่เชิญน้องสาวดินะครับเป็นเหมือนว่าเรามาสอนพิเศษให้นางประมาณนั้นนั่นเองมันเป็นติวเตอร์ประมาณนั้นนะครับผมโอเคเรื่องราวของเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับอันนี้ผมก็จะเล่นตัวเกมเนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเล่น ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาอธิบายระบบของตัวเกมแล้วก็สรุปเรื่องให้ฟังคร่าวๆนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้จะมีฉากจบประมาณ2ฉากจบนะครับมีฉากจบที่แบบว่าล้มเหลวกับฉากจบที่ สำเร็จนั่นเองนะครับ โอเคสำเร็จไม่สำเร็จยังไงก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีในเกมนะส่วนแกลเลอรี่พวกนี้ผมก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องเซ็นเซอร์นิดนึงนะฮะอันนี้ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้แต่มีฉากนี้ผมยังไม่ได้เป็นฉากที่ 3อันนี้ครับอันนี้ของอะไรไม่รู้นะครับในว่างเปล่าอันนี้ผมหาไม่ได้นะอันสุดท้ายนะครับผมโอเค มา เดี๋ยวส่วนเริ่มเกมแล้วก็มากด New Game กันเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องข้างต้นว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับก็ตัวเกมก็สามารถปรับขนาดหน้าจอได้ตัวเกมภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้เกมเพิ่งออกมานะครับโอเคกด New Game เลย Yes เริ่มใหม่เลยครับผม โอเคเรื่องราวของเรานะก็คือเราจะมาสอน พิเศษหรือว่าสอนติวหนังสือให้เด็กสาวคนหนึ่งนะครับเธอจะมีชื่อว่าคานอนนั่นเองเนี่ยคานอนจังนะครับผมก็คือนางเนี่ยจะทำการติวเข้าสอบ ปลายภาคนะครับประมาณนั้นเป็นสอบครั้งสุดท้ายหรืออะไรนี่แหละครับผมแล้วเราก็เลยมาช่วยเธอนั่นเองนะครับเพราะแม่เธอเนี่ยให้เรามาติวเตอร์ให้เธอนั่นเองนะแต่ระหว่างที่เราเนี่ยเคาะประตูหาเธอใช่ไหมอันนี้คือภาพที่เธอออกมานะครับนี่ ดูสารรูปเธอดิซิปกระโปรงก็ไม่รูดไอ้ตรงโหเสื้อนี่ก็ติดกระดุมไม่ครบเข็มขัดก็ยังรัดไม่แน่นดูก็รู้ใช่ไหมครับว่าเธอทำอะไรนะฮะ <laughs> ดูทรงเนี่ยกำลังช่วยตัวเองอยู่นะครับผมซึ่งเราก็เอะสงสัยว่าทำไมเธอเหงื่อออกทำอะไรมาเธอออกกำลังกายมาหรือเปล่าเธอบอกอ๋อใช่ฉันออกกำลังกายมานะครับก็ต้องฟิตร่างกายสักหน่อยอะไรอย่างนี้นะแถไปเรื่อยนะครับสภาพ นะผมก็ประมาณนี้นะครับเราก็เลยทำการเข้าไปสอนเธอในห้องนั่นเองนะครับซึ่งระหว่างนี้ก็จะไม่มี พ่อแม่อยู่นะเธอน่าจะอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้มั้งไม่แน่ใจนะครับประมาณนั้นเราก็เลยจะเข้าไปสอนเธอเป็นการพิเศษนั่นเองเราเป็นผู้ชายที่มาเป็นติวเตอร์ให้เธอนั่นเองนะครับประมาณนั้นซึ่งเราเคยมีประสบการณ์ในการสอนเด็กประถมมาแล้วนั่นเองนะครับเด็กประถมเด็กอนุบาลอะไรพวกนี้เราเคยสอนมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่นี่คือเธอได้เป็นเด็ก มัธยมมั้งครับน่าจะใช่นะครับผมโอเคประมาณนี้ ซึ่งเธอก็ได้เกรดที่ไม่ค่อยดีนักนะครับและนี่คือเทอมสุดท้ายที่เธอต้องเรียนนั่นเองโอเคอันนี้เข้าสู่หน้าตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คืออธิบายด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นวันที่นะครับวันที่มีทั้งหมด1วันนะครับก็คือเราจะมี ก็ให้เสร็จภายในเดือนนี้นะครับวันที่27 28นี่เนี่ยเกมมันจะถึงตัดจบนั่นเองนะครับภายใน1เดือนเนี่ยเราต้องทำให้เธอเนี่ย ได้คะแนนความรู้มากที่สุดนั่นเองนะครับส่วนคะแนนความรู้เดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าวันไหนนะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลานะเป็นตอนเช้าเที่ยงเย็นดึกนั่นเองน่าจะเป็น4ช่วงเวลานะถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนตรงนี้คือตารางที่เราสามารถเล่นกับเธอได้นะครับก็จะมีอันนี้สีเขียวคือเพิ่ม ปฏิสัมพันธ์กับเธอส่วนสีชมพูก็คือ ลุกเร้าอารมณ์เธอนั่นเองนะครับส่วนอันนี้สีเหลืองก็คือเป็นการทวีคูณด้านของการเรียนให้มากขึ้นนะครับก็อย่างอันนี้สีเหลืองอันนี้ที่เป็นรูปคนยิ้มอย่างนี้ก็คือจะทำการเรียนทั้งหมด3วิชานะครับจะมีวิชา อังกฤษคณิตแล้วก็ ญี่ปุ่นนั่นเองภาษาญี่ปุ่น3วิชาที่เธอต้องฝึกติวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วนด้านขวาบนอันนี้ก็จะมีคำว่า save สามารถกด save ได้เลยนะครับผม ก็ฉากไหนก็เลือก save ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็เลือก save ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นั่นแหละครับผมอันนี้ก็คือโหลด save อันนี้คือกลับไปหน้าล็อบบี้นะครับส่วนเครื่องหมายไอ้ตกใจเนี่ยหรือเครื่องหมายปริศนานี่คือมันจะบอกว่าเรามีอะไรบ้างในระบบเกมนั่นเองนะแต่ว่าไอ้พวกนี้ผมอ่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับโอ้อันนี้มี3เวลาเนาะมีเช้าเที่ยงแล้วก็ดึกนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะมีค่าฐานะของเธอโอเคส่วนด้านขวาอันนี้นะครับก็คือด้านคลิกตรงนี้ไม่ต้องคลิกก่อนนะเนี่ยมันจะมีกระดานขึ้นมานะครับอันนี้ก็ชื่อคานะนั่นเองนะครับอันนี้คืออารมณ์ของเธออารมณ์อยู่ในอารมณ์ดีเธอจะมีอารมณ์ที่บูดแล้วก็อารมณ์ที่แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูที่ค่านี้ได้แต่ว่าจริงแล้วก็ดูตรงหน้าเธอก็ได้นะเธอแสดงหน้าตาออกอยู่นะครับอันแรกนี้อันนี้นะครับเห็นไหมที่เขียนว่า20อันนี้นะครับก็คือ วิชา ภาษาญี่ปุ่นนะครับอันที่2คือวิชาภาษา อันนี้คือตัวเลขภาษาคณิตศาสตร์นั่นเองอันนี้คณิตศาสตร์อันนี้3นี่ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะจำไว้ดีนะครับเพราะอันไหนที่เราไม่ถึงเนี่ยคือเราต้องมากลับมาเรียนนั่นเองนะครับต้องทำให้คะแนนตัวเนี้ยถึง100นะถึงเธอจะผ่านประมาณ90ก็พอมั้ง90ก็ผ่านแล้วนะครับประมาณนั้นส่วนนี้ก็คือค่าอารมณ์ของเธอมั้งไม่ใช่ดิค่าเหมือน อะไรสักอย่างนะครับมันก็เต็มเรื่อยๆของมันนะ เนี่ยผมส่วนไอ้ตรงนี้นะตรงกลางที่เป็นหัวใจตรงนี้นะถ้าเราทำแบบว่าให้ชมพูเยอะๆเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะปลด ฉาก 18บวกขึ้นเองนะครับซึ่งเราต้องทำการกด18บวกบ่อยๆซึ่งแนะนำว่าช่วงแรกเนี่ย ผมแนะนำให้ทำการเรียนให้เยอะๆก่อนนะครับเพราะงั้นจะเจอฉากจบจะไม่ดีนั่นเองนะครับจะมี2ฉากจบคือฉากจบแรกเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะคือฉากจบแรกนะคือฉากจบที่แบบว่าเราเนี่ยหมกมุ่นทำอะไรกับเธออย่างเดียวนะครับจนไม่ได้แบบว่าสอนเธอนะครับผลสุดท้ายแล้วคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันได้ไม่ดีใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเธอก็ทำการแบบว่า สอบไม่ผ่านนั่นเองนะครับซึ่งแม่เธอก็ทำให้กับเตรียมสอบครั้งหน้านั่นเองนะครับเธอก็ตกรอบไปมานั่นก็คือต้องเริ่มเรียนใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งรอบนี้เราก็อาจจะไม่ได้เป็นติวเตอร์ให้เธอแล้วก็อะไรประมาณนั้นก็นั่นต้องรอดูนะครับเธอก็จะไม่แน่ใจว่าผมแปลผมจำไม่ได้ผมแปลไปแล้วว่า เหมือนเราจะมากลับมาติวให้เธออีกรอบหนึ่งหรือว่าเธอจะหาติวเตอร์คนใหม่นี่ผมไม่แน่ใจนั่นเองนะครับผมก็ลืมไปแล้วแต่สุดท้ายคือเราก็ได้มีอะไรกันนั่นเองก่อนที่เราจะลาจากกันนั่นเองนะครับผมมันก็ไม่ได้เป็น bad end อะไรขนาดนั้นหรอกแค่เธอไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับผมมันซึ่งเราก็จะไม่เห็นแค่ฉาก CG บางฉากนั่นเองนะครับผมถ้าอยากจะเก็บฉาก CG ครบเราก็ต้องทำทั้ง2อย่างนี้นั่นเองนะครับผมส่วนฉากจบหนึ่งนะครับเป็นฉากที่เราเนี่ยสามารถทำให้คะแนนของเธอเนี่ยถึงประมาณ 90% ทั้งทุกวิชานะครับถึงตรงเนี้ยก็คือเธอจะสามารถสอบติดแล้วก็สอบผ่านได้สำเร็จนั่นเองครับจังหวะนี้เธอก็จะดีใจแล้วก็จะยอมที่จะมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้น นะครับแต่ว่าในฉากจบที่เป็น bad end อันนู้นที่เป็นแบบเศร้าก็คือเราจะพาเธอเนี่ยไปมีอะไรที่โรงแรมนั่นเองนะแต่ฉากจบแบบว่า true ending หรือว่าฉากจบแบบจบสมบูรณ์แบบเนี่ยแบบที่เธอผ่านเนี่ยเราก็จะมีอะไรกับเธอในห้องนั่นเองครับผมประมาณนั้นโอเคมาส่วนวิธีการเล่นนะครับก็คือถ้าเราอยากจะให้คะแนนมันแบบว่ามีอันเนี้ยแบบ3วิชาหรือว่าเพิ่ม เยอะๆเนี่ยเราก็ต้องทำการอ่านสีเขียวๆนี้ให้เธออารมณ์ดีนะพอเธออารมณ์ดีเธอก็จะตั้งใจเรียนนะครับวิธีที่ทำให้แบบว่ามันเพิ่มมาเยอะเนี่ยก็ดูขีดตรงนี้ครับเนี่ยมันได้ขีดขึ้นอยู่และ2ขีดก็เพิ่มเยอะมาก3ขีดเพิ่มเยอะสุดนะครับถ้า1ขีดก็เพิ่มนิดเดียวนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือลองอันนี้ก่อนสีเหลืองอันนี้ก็คือให้เธอตั้งใจเรียน สุดยอดไปเลยไหมด้านซ้ายนี่ก็เพิ่มมา5แล้วอย่างละ5นะครับโอเคอย่างอันนี้ถ้าเป็น1อันนี้ผมไม่แนะนำให้กดอัน1เลยนะเพราะว่ามันจะแบบเพิ่มน้อยมากนะครับมันจะเพิ่มแบบนิดเดียวเองแนะนำให้เอาสีเขียวอันนี้ก่อนนะให้เธอมีอารมณ์ก่อนให้เธอรู้สึก happy แล้วก็ผูกพันกับเรานะครับแล้วเธอก็อยากจะเรียนกับเรา เห็นไหมพอกดสีเขียวไปปุ๊บก็กดสีเขียวอีกรอบนึงนะให้มันเพิ่มไปเยอะอันนี้คือมันจะเพิ่มเป็น2ขีดแล้ว เห็นไหมครับพอเรากดสีเขียวไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินนี้ออกมาเป็นตัวเลขนะที่เพิ่มขึ้นมา2นะครับแบบ double นั่นเองนะครับก็กดอันนี้เข้าไปอันนี้มันจะทำการเพิ่มเยอะขึ้นมากกว่าอันแรกนะครับถ้าใครอยากจะบวกคะแนนเยอะนะครับแนะนำอย่างนี้นะเอาเขียวก่อนแล้วค่อยไป ม่วงนั่นเองนะครับ โอเคมาจังหวะนี้เธอก็จะเศร้านะฮะอันนี้เราก็ต้องเล่นเกมหรือว่ามอบความรักก็ได้อันนี้แหละครับต้องเพิ่มความรักเข้าไป พูดถึงเรื่อง18บวก <laughs> เขินเลย นะครับแต่จริงๆแล้วหน้าบูดหน้าเศร้ามันก็ไม่เกี่ยวอะพอมันผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเธอก็ happy เองนะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยเอะใจอะไรซึ่งตัวเกมนี้ยังไม่มีภาษาหรือว่าคนพากย์ออกมาเนี่ยผมคิดว่าอนาคตเนี่ยถ้าตัวเกมออกมาได้ดีเนี่ยก็น่าจะมีพากย์ออกมาละมั้งนะครับเพราะเกมนี้รู้สึกค่ายคนที่พัฒนาเกมนี้เขาเพิ่งพัฒนาเกมนี้ออกมาได้แค่เกมนี้เกมแรกนั่นเองนะครับอาจจะมีเกมอื่นออกมาอีกหรือว่าอยู่ในช่วงพัฒนานะครับผมโอเค อันนี้ก็สามารถคุยได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เรานะครับโอเคมาถึงช่วงเวลานี้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรา เป็นช่วงวันหยุดของเรานะครับไม่ได้มาติวเธอแล้วนะแต่บังเอิญแล้วว่าระหว่างที่เรามาเที่ยวเนี่ยเราก็บังเอิญเจอเธอเข้านะครับในสถานีรถไฟแล้วก็ทำการกลับบ้านหรือว่าเราจะไปที่ที่เที่ยวที่หนึ่งแหละแล้วคนก็หนาแน่นมากเลยนะเราก็เลยเผลอแบบว่า ยังไงดีคนมันหนาแน่นอ่ะเราก็เลยรู้จักกันก็เลยแบบเข้าไปทักทายเธอแล้วก็มายืนบังให้เธอมานะครับแต่จังหวะนี้แหละคือจังหวะที่เราเนี่ยแอบจะเริ่มแบบว่ามีอะไรให้เธอนั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้แปลละเอียดจุดตรงนี้ว่าเป็นพลิกผันยังไงมันถึงแบบว่าตัวละครเราจะไปจับบั้นท้ายเธอแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนเนี่ยก้าวข้ามไปเกินมากกว่านักเรียนกับอาจารย์นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ โอเคพอเราทำอะไรกับเธอบนรถไฟเสร็จแล้วใช่ไหมก็แค่จับไปเฉยเลยครับรู้แล้วอารมณ์เธอเธอก็ต่างคนต่างทั้งสองคนก็ต่างเปิดใจกันแล้วนะครับจังหวะนี้เราก็สามารถมีอะไรกับเธอได้ทุกเมื่อนั่นเองนะครับแค่เราต้องเพิ่มค่าสถานะให้ตรงกลางหัวใจมันบูมนะครับผมโอเค อันนี้เราก็เรียนไปด้วยนะครับแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยมีอะไรไปด้วยนะครับ โอเคทำให้เธอ happy ให้ขนมเค้กเธอกิน โอเคนี่ก็จะคือสีเหลืองขึ้นมาให้กดสีเหลืองเลยครับมัน drop ยากอยู่อันนี้ โอเค เห็นไหมได้ค่าแล้ว38เลยครับโอเคแล้วก็อันนี้บวกสีเหลืองไปด้วยนะครับ โอเคหัวใจเริ่มมาเดี๋ยวผมเรื่องสอนเรื่องฉากนี้ก่อนแล้วกันฉากอย่างว่าเห็นไหมพอเราทำถึงเกณฑ์ที่มันกำหนดแล้วเนี่ยหัวใจตรงกลางจะขึ้นมาชัดเจนอย่างนี้เนี่ยก็สามารถกดได้เพื่อไปเข้าฉาก ฉากที่มีอะไรกับเธอนั่นเองนะครับกดจิ้มเข้าไปแล้วกด yes เลยครับผม อันนี้ก็คือจะมีเริ่มเรียนกับเธอนั่นเองนะครับอันนี้เธอก็สงสัยนะว่าอาจารย์เนี่ยเคย ทำการจับก้นหรือว่าอะไรอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าซึ่งอาจารย์ชอบจับก้นหนูจังเลยนะคะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนที่อยู่สอนนักเรียนคนก่อนที่เป็นนักเรียนประถมอะไรเงี้ยเคยทำอย่างนี้หรือเปล่านะครับเธอก็เริ่มสึกหน่อยละหน้าบูดหน้าเบี้ยวแล้วแบบทำกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเราก็บอกไปว่าเปล่าฉันไม่กล้าทำอะไรกับเด็กพวกนั้นหรอกถ้าทำฉันก็ติดคุกสิฉันทำแค่เฉพาะกับเธอเท่านั้นนั่นเองนะครับพอพูดจริงแค่เฉพาะเธอเท่านั้นเนี่ยเธอจะเริ่มเขินนะว่าบอกว่าเอ้ยเฉพาะหนูอย่างนั้นเหรอก็คิดว่าแบบเธอก็จะคิดว่าเธอเป็นคนพิเศษเนี่ยเธอก็เริ่มเขินแล้วก็เริ่มที่แบบว่ายอมมีอะไรกับเราแล้วก็เปิดใจนะว่านั้นอาจารย์ก็จะเป็นคนแรกอะไรอย่างงี้ก็เริ่มมีอะไรกันนั่นเองครับจังหวะนี้ก็คือแบบว่าเราก็จับแต่ตูด <laughs> จับแต่บั้นท้ายเธอใช่ไหมเธอก็เริ่มที่จะเปิดใจที่แบบเราก็อยากจะลองจับอย่างอื่นดูบ้างนะครับตอนนี้เราก็จะทำการจับหน้าอกเธอนั่นเองนะครับจังหวะนี้ขอเธอจับหน้าอกหน่อยนะครับแล้วเข้ามาข้างหลังเธอก็ให้จับนั่นเองนะครับวันนี้โอเคเซนเซอร์ข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคหลังจากที่เราจับหน้าอกเธอเสร็จก็ข้ามมาตรงนี้ต่อนี่ฉาก18บวกมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราแบบว่าให้อัพค่าสีชมพูเยอะเนี่ยแบบพยายามแบบว่าเราอารมณ์เธอบ่อยๆนะครับเธอก็จะเริ่มแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับผม โอเคนี่ก็ แต่ตูดที่หนึ่งเห็นไหมเพิ่มมาอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเริ่มมีอะไรต่อไปได้นะครับผม โอเคจังหวะนี้ถ้าไม่แน่ใจมันจะ สอดเลยหรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยผมเพิ่งเล่นไปคืนนี้เลยครับโอเค เกมก็ประมาณนี้แล้วกันนี่ครับมันก็เล่นง่ายๆชิวๆประมาณนี้เลยครับผมก็ไม่มีอะไรพูดต่อแล้วนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับก็มีทั้งหมดประมาณ27-28 วันนี่แหละครับประมาณนั้นก็พยายามบริหาร ค่าไอการเรียนของเธอให้ดีๆแล้วกันนะอย่าหมกมุ่นกับเรื่องอย่างว่าให้เยอะนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเก็บสาย TG เนี่ยก็มีไปเรื่อยๆก็ได้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะถ้าสมมติเราอัพสีชมพูเยอะๆเนี่ยแต่ว่าลองเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะ ถ้ามันอัพสีชมพูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เราไม่สามารถไปต่อได้นะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน โอเค นี้ยังทำได้อยู่ปะโอเคไม่อยู่เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะครับอันนี้ โอเคแล้วสุดก็ถึงตรงนี้นะครับพอเรากดสีชมพูมากๆแล้วเนี่ยแบบว่าพยายามแบบว่าลูบหัวเธอหรืออะไรเธอก็แล้วแต่นะที่เป็นสีชมพูนะครับพอถึงตรงกลางเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เรากดจิ๊บเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นว่าต้องรอฉากของคณะก่อนนั่นเองนะเพราะคือมันว่าตรงนี้ที่มันไม่กด yes หรือ no เนี่ยแล้วมันขึ้นโอเคอย่างนี้นะคือเราต้อง เล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะมันจะมีวันในช่วงเวลาแต่ละวันมันจะมีอีเวนต์ของมันเกิดขึ้นนะครับเช่นวันที่8แล้วจะมีอีเวนต์ในการไปดูหนังด้วยกันนะครับอะไรประมาณนั้นก็คือต้องรอให้มีฉากอีเวนต์แต่ละวันเนี่ยขึ้นมาก่อนมันถึงจะไปฉาก CG อันนี้ได้นั่นเองนะครับก็คือถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือเราต้องเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะรอผ่านมาไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะปลดล็อกให้กดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคตัวเกมก็มาดีด้วยกันเนื้อสำหรับเกมคานอนนะครับผมก็ฝากน้องคานอนจังคนนี้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับก็ใครอยากลองเล่นเกมนี้โหลดได้เลยใต้ล่างคำอธิบายนะครับใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยใจผมด้วยนะครับไปดูน่าเป็นตอนไปก็เลยตามรับชมได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนว่าท่านจะสุขกับน้องคานอนกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยไม่ตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราว